คราวหน้า มีโอกาสสูงที่พรรคเพื่อไทยจะมาที่หนึ่งใหม่ แม้มันของมันเคยชนะมาแล้วเนี่ยฟิตอีกหน่อยก็ชนะอยู่แล้วเนี่ย
เรื่องคุณทักษิณจะทวงแชมป์อะไรนี่ผมคง ไม่ไปก้าวก่ายกับพรรคเพื่อไทยนะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับพรรคประชาชนจะได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ธนาธรไม่ให้ราคาทักษิณในการประกาศทวงแชมป์ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะ โดยมั่นใจว่าพรรคประชาชนจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ส่วนที่มีผู้ยื่นยุบพรรคเพื่อไทยนั้นนายธนาธรเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับการขยายอำนาจเกินขอบเขตของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ทีนี้เหมือนเขาก็เหมือนกับจะมาทวงแชมป์จากพรรคประชาชนอะไรเงี้ยมั่นใจว่าเลือกตั้งครั้งหน้าชนะแน่นอนในฐานะคนที่
อืม
ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่แล้วเห็นก้าวไกลเห็นประชาชนมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมอืม ครับ ก็เรื่องคุณทักษิณจะทวงแชมป์อะไรนี่ผมคง ไม่ไปก้าวก่ายกับพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าพรรคประชาชน ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าในการเลือกตั้งปี
ครับ
สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับพรรคประชาชนจะได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ครับ
ให้เป็นพรรคอันดับหนึ่งและเป็นเสียงข้างมากเพื่อที่จะให้พรรคประชาชนพาประเทศไทยไปสู่อนาคตข้างหน้าที่ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย
ครับ นอกนอกจากพรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วตอนนี้มีคนร้องยุบพรรคเพื่อไทยด้วยคุณเอกมองกระบวนการนี้ยังไงบ้างมันจะทำให้กระบวนการ
เราไม่เห็นด้วยนะฮะกับเราไม่เห็นด้วยกับการขยายขอบเขตอำนาจที่มากเกินไปของ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมเชื่อว่ารูปแบบของการ regulate หรือว่าการควบคุมพรรคการเมืองเนี่ยควรทำให้มัน เกิดง่ายแล้วก็ตายยากแล้วก็ให้ประชาชนนะครับเป็นผู้ตัดสินอนาคตของพวกเขาเองว่าเขาต้องการพรรคไหนหรือเขาไม่ต้องการพรรคไหนมาบริหารประเทศนะครับ
อืม อืม
ขอบคุณครับ
เรื่องเรื่องเรื่องที่ประชาธิปัตย์ไปร่วมถามยัง
เออ
โอ้โหไม่มีความเห็น
มองมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ไม่ ไม่เพราะเหมือนพรรคพรรคฝ่ายค้านรวมที่เหลือเหลือไม่กี่พรรคเองอะค่ะพี่
ไม่มีความเห็นเลยครับ ก็คงเป็น คงเป็นอำนาจของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับที่จะเลือกที่จะร่วมกับ
ครับ
พรรคใดแล้วก็ไม่ร่วมกับพรรคใดนะครับดังนั้นอันนี้เราไม่มีความเห็น
มองแรงกระเพื่อม
แต่ว่ามันจะไม่ทำให้ทางเสถียรภาพของฝ่ายค้านลดลงใช่ไหมคะพี่
ไม่
ขอบคุณครับ